แต่ก็จะมีเจ้าของกิจการอยู่บางกลุ่มที่เสียภาษียังไงก็ยังแพงเหมือนเดิม ทั้งๆที่ระบบภาษีนะ สนับสนุนให้เขาเสียภาษีน้อยละ ให้เทียบระหว่างมนุษย์เงินเดือนกับการเป็นเจ้าของกิจการ คุณว่าใครเสียภาษีมากกว่ากันคะ ให้เวลาคิดนิดนึง tick tock tick tock tick tock คำตอบนะคะ มนุษย์เงินเดือนค่ะ เสียภาษีเยอะกว่าเยอะเลย ตัวมนุษย์เงินเดือนค่ะ เวลาที่หักค่าใช้จ่ายเนี่ย กฎหมายจะกำหนดว่าหักค่าใช้จ่ายได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ในขณะที่เจ้าของกิจการจะสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริง หมายความว่าถ้าเกิดว่ามีการจ่ายไปเพื่อประโยชน์ของกิจการ มีการจ่ายจริงๆ แล้วก็พิสูจน์ได้ว่าราคาสมเหตุสมผล ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ สามอย่างนี้ รวมกันก็น่าจะเกินแสนละ iPad Pro มือถือ แล้วก็ AirPods สามอย่างนี้ลูกจ้างก็ต้องใช้ในการทำงาน เจ้าของกิจการต้องใช้ในการทำงาน แต่ลูกจ้างค่ะ ถูกแคปไว้ว่าค่าใช้จ่ายสามารถหาได้แค่แสนเดียว ในขณะที่เจ้าของกิจการเนี่ยหักได้เต็มๆ ดังนั้นด้วยระบบภาษีที่มันเป็นแบบเนี้ย เจ้าของกิจการเสียภาษีน้อยกว่าเยอะ แต่ก็จะมีเจ้าของกิจการอยู่บางกลุ่มที่เสียภาษียังไงก็ยังแพงเหมือนเดิม สาเหตุหลักๆจากที่นันเจอจากลูกค้านะคะ คือเขาไม่มีระบบการจัดเก็บเอกสารที่ดีพอ เอาเรื่องที่เจอมาล่าสุดดีกว่า ลูกค้าแนนค่ะ ประกอบกิจการกำไรจริงๆในการทำธุรกิจของเขาอะแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองอะแต่บัญชีอะค่ะ ลงค่าใช้จ่าย เอกสารมาไม่ครบ ทำให้กำไรที่เขาโชว์หาสรรพากรนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กำไรจริงๆเขาแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะ ดังนั้นนะกลุ่มผู้ประกอบการเหล่านี้จะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการที่น่าสงสารมากค่ะ ทั้งๆที่ระบบภาษีนะ สนับสนุนให้เขาเสียภาษีน้อยละ เรียกว่าเสียภาษีตามจริงในการประกอบกิจการดีกว่า ยังเสียภาษีเยอะกว่าลูกจ้างเลยอะคุณลองแชร์คลิปนี้ออกไปค่ะ คงได้นั่งบ่นกับเพื่อนน่ะ ทำไมความเป็นลูกจ้างของเรา เราจะต้องโดนกฎหมายภาษีลงโทษให้เสียภาษีแพงขนาดนี้ ในขณะที่เจ้าของกิจการ เออเนาะ ทำไมบัญชีของเราอะ ทำให้เรามีกำไรกับกรมสรรพากรอะ สูงจังฟะ ในขณะที่ของจริงฉันอะกำไรบางแค่เนี้ย อย่างนี้แหละ ความเป็นจริงมันโหดร้าย กฎหมายเขาให้สิทธิประโยชน์ทางภาษี แต่ทำไมคุณยังเสียภาษีแพงอยู่คะ อืม